ก่อนอื่นก็กราบสวัสดี FC พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ FC ช่องรถไถซิ่งดินด่วนทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราพามาชม ฮิตาคิ200ครับ กำลังลอกหน้านาครับ ไม่ลอกหน้านาหรอก ตักหญ้าออกครับมันมีดิน มันมีหญ้าเยื่อหมูครับ อันนี้มือใหม่ครับ มือใหม่หัดขับครับ นี่ครับที่เขาตักมาครับนี่ก็ได้อยู่นะครับเนี่ย อันนี้เขาตักนะครับ มือใหม่หัดขับนะครับ รอบด้านข้าง วันนี้ยังเด็กอยู่นะครับ มือใหม่หัดขับครับ ยังวัยรุ่นอยู่เลยนะครับครับ พักรถแล้ว เดี๋ยวไปดูหน้าคนขับซะหน่อย <laughs> โอ้มีวอด้วยนะครับมีวอด้วย โอ้ย สุดๆ คนขับยังวัยรุ่นครับกำลัง อันนี้ครับกำลังอยาก ขับอยากอันนี้ครับกำลังเป็นวัยครับ ถ้าอายุมากมาแล้วไม่ค่อยดีครับ ถ้ายังวัยรุ่นยังเด็กอยู่ก็ จะเป็นวัยนะครับ เข้าใจไว บอกแล้ว ขูดไว้ครับขูดไว้เผื่อเวลาหกล้อมาก็ได้ตักขึ้นทีเดียวครับจะได้ไวขึ้น จะไม่ต้องมัวมาเขี่ยมาอะไรครับ ใครดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตาม ช่องรถไถซิ่งดินด่วน2021ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปครับ จะมัวๆเลยครับ ย้อนแสง เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คนขับหน่อย เปิดหน้าหน่อยเปิดหน้าหน่อย
ครับ
น้ำมันเติมมาแล้ว 2,000 อยู่ไหมเนี่ย
ไม่อยู่ครับ
ฮะ
ไม่รู้วันนี้ผมเติมมา 9,500
เหรอ
เต็มถัง
โอ้ เติมมาแล้วเตรียมถังทุกวันเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้โหสุดจัดสุดจัด ทางนี้ก็จะสว่างหน่อยครับ อันนี้ยังวัยรุ่นอยู่นะครับเนี่ย ขับแมคโครเป็นแล้วครับหาเงินได้แล้ว
แรงแรกเลยครับ
<laughs> อันนี้เขาบอกว่าแปลงแรกครับแปลงแรกทุกครั้งอะไรขุดแต่บ่อแล้วทุกครั้งอ่ะ
ครับฟุตบอลอย่างเดียว
โอ้ ทุกครั้งน้องเขาบอกว่าขุดแต่บ่อนะครับ อันนี้แปลงแรกครับงานแรก งานแรกก็ได้นะครับเนี่ย ก็โอ้โหก็ถือว่าเก่งก็ได้ครับพอสมควรครับเนี่ย ถ้าเป็นบางคนขุดก็จะเป็นเบ้าขนมโคกนะครับ อันนั้นก็ถือว่าเขายังได้อยู่ ไปต่อได้ ไม่อยู่แค่นี้ครับ
เดี๋ยวของที่คงจะเลี้ยงปลายครับมั้ง
ดูหน้าคนขับไปครับ <laughs> คนขับบอกว่าของที่จะเลี้ยงปลาแล้วมั้งครับเนี่ย ตอนเช้าครับ เอา เปิดประตูลุยเลยเนี่ยเขาขับให้ดูเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่าว่าเขาหลอกไม่ใช่ครับเขาไม่ได้โกหกครับ เขาขับเป็นจริงครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่ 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 นี่นี่ครับ ถ้าคนใจรักครับจะแบบนี้ครับนี่นี่อันนี้เขาใจรักจริงครับ ใจรักจริงครับนี่นี่โชว์เลยเป็นยังไงครับ ลงมาแล้ว200ครับโหปิ๊กบึ้มใหญ่เลย นี่คนขับนี่ลงมาแล้ว เช็คดูนั่นดูนี่แล้ว เดี๋ยวไปดู รอชมคลิปหน้าครับ